มาเข้าเรื่องที่หกกันเลยดีกว่า เรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องเส้นผม เขาเนี่ยเป็นคนที่ เป็นเด็กเป็นซาลารี่แมน คนหนึ่งที่มีแฟนใช่ไหม ด้วยอุปลักษณะนิสัยผู้ชายอะถ้าอยู่บ้านคนเดียวอะเหมือนผมอะ ก็จะนานๆทีก็จะเก็บบ้านก็จะปล่อยแม่งรกไว้งั้นอะ
อืม
แบบเออก็พอให้แม่งมีทางเดิน แล้วก็แบบว่าปล่อยของแม่งกระจุยกระจายหมดอะผู้ชายผมไม่รู้ว่าเป็นกันหมดไหมนะแต่ว่าผมว่าห้าสิบห้าสิบแล้วกันผมเป็นหนึ่งในห้าสิบ
มันจะมีอารมณ์ประมาณว่าเอ้ยวันนี้เดี๋ยวเก็บดีกว่าอะไรเงี้ย
เออเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเก็บดีกว่าเดี๋ยวขี้เกียจก็ขี้เกียจ
แล้วก็ พอเก็บแล้วก็เดี๋ยวปล่อยไว้เหมือนเดิมอ่ะ
เออ เขาเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นซาลารี่แมนอะเขาก็ทำงานอยู่ อันนี้ใช่ไหม แล้วก็เหมือนกับว่า เนี่ย เดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกันแล้วแฟนเขาอะเหมือนเหมือนเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่เรื่องความสะอาดเรื่องแบบมีระเบียบผู้หญิงอะเนาะเขาจะต้องกลับมาทำให้ตลอดแบบ จะต้องวนมาหามาหาแล้วก็จะต้องมาทำให้ตลอดอะทั้งที่เขาก็บอกแฟนเขาว่าเอ้ยเดี๋ยวทำเองมันอยู่อยู่นะไม่เป็นไรเขาบอกตัวเองไม่ต้องอันนี้เลย
อืม
เออเดี๋ยวทำให้ก็บ่นไปใช่ไหม ไอ้จังหวะทำอะ นึกถึงสภาพห้องญี่ปุ่นเข้าไป มันก็จะมีทีวี ห้องนั่งเล่นมันก็จะมีทีวีมีปลั๊กซึ่งทีวีเขาไม่ค่อยได้ใช้หรอก ของอะไอ้หนังสือการ์ตูน ไอ้แผ่นวิดีโออะไรของเขาอะเขาก็วางอยู่หน้าห้องเกลื่อนกลาดเลยใช่ไหมก็นั่งทำไป ทีนั้นเขาก็จังหวะเก็บๆไปอะ ปรากฏว่า ไอ้ ผู้ชายอะแฟนเขาอะ ตัวผู้ชายอะก็นั่งอ่านมังงะอ่านอะไรไปไอ้แฟนผู้หญิงก็เก็บไปเถอะ ไอ้จังหวะเก็บไปอะเขาเห็นผมเส้นหนึ่ง มันมันออกมาจากปลั๊กอะ เออ แล้วก็ถามว่า ไปถามแฟนว่าเธอพาใครมาห้องหรือเปล่า เขาบอกเปล่านี่เราก็ไม่ได้พาใครเข้ามานะ แล้วนี่อะไรเขาก็ไป ดูใช่ไหม เนี่ยนี่อะไรเขาจะหยิบมาดูจังหวะจะหยิบอะไปดึงผมมาจากปลั๊กไฟอะมันเหมือนดึงผมออกจากหัวคนอะ
อืม
ที่แบบถ้าเป็นปกติผมขาดหรืออะไรมันก็จะดึงออกมาได้เลยไม่รู้สึกหน่วงไม่ได้รู้สึกเหนื่อยอะไรอันนี้ดึงแล้วแบบมันดังกึดกึดอะ
อืม
เหมือนไปพันอยู่กับอะไรหรือว่าเหมือนออกจากหนังหัวคนอะ
อืม
แล้วก็เขาก็รู้สึกแบบขนลุกอะ ก็นี่ไง ผมเขาไม่ได้ยาวขนาดเนี้ย บอกบ้าจะเอาใครเข้ามาไม่มี
อืม
งั้นก็มาอยู่ด้วยกันเลยสิมาพิสูจน์เลยไอ้แฟนแม่งก็มาอยู่ด้วย ผ่านไปวันเดียวเท่านั้นแหละ ไม่ถึงเออวันเดียว ไอ้จังหวะที่ว่าเขาพอเขานอนกินข้าวกลับมาตอนดึกเขานอนใช่ไหม เขาไอ้ตัวผู้ชายเขาออกไปทำงานแฟนเขาเหมือนว่าเขาก็อยู่ห้อง เขาก็ไอ้ผมที่มาแกมาได้ไงวะ
อืม
เขาก็ดึงออกรอบนี้แต่ว่ามันมาเยอะกว่าเดิมนะจากแบบบางๆรอบนี้มาแบบพอม้วนได้อะ แล้วก็ดึงออกกึด เขาก็ได้รู้สึกแบบนี้เขาก็เลยแบบไม่ชอบใจเลยว่ะ เออ เขาก็เลย เสียบ เอาวิทยุเก่าอ่ะ แล้วก็เอาปลั๊กอ่ะมาเสียบอุดรูไว้เลยไม่ต้องออกมาแล้วมึง
อืม
เออจนแฟนเขากลับมาเขาเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเจออีกแล้วความรู้สึกเหมือนเดิมเลยดึงเหมือนดึงผมออกจากหัวคนเลย คืนนั้นน่ะเขาอยู่ใช่ไหม เขาก็อยู่กันเนี่ยอยู่ๆอ่ะวิทยุอ่ะมันดัง ขึ้นมาเว้ย เขาแบบ เอ๊ะอะไรวะมันดังได้ไงวะเขาก็เลยไปดู แล้วอยู่ๆวิทยุมันก็ล้มลงคึกกองนั้นร่วงหมดเลย
อืม
เขาก็เลยไปดูปรากฏว่าเขาเห็นน่ะ ผมมันออกมาจากวิทยุเว้ยแต่วิทยุปิดอยู่แล้วมันดังได้ไง
อืม อืม
เขาก็เลยแบบว่ากั้นใจเอามือดึงรอบนี้ดึงขึ้นออกมา มีเลือดไหลออกมาตรงปลั๊ก
อืม
แล้วก็มีเสียงกรี๊ดตามมาเว้ย หลังจากนั้นอ่ะคืนนั้นอ่ะเขารีบข่มตานอนแล้ววันต่อมาเขาเก็บของออกจากหอนั้นแล้วก็ย้ายออกไปอีกเลยเว้ย เรื่องก็ประมาณนี้ครับ
ผีวิทยุ